ย้ายบ้านแล้วจ้า อ้วนมากเลย อ๋อ อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนจังเลย จังเลย สีสวยมากเลยจ้า ฝากน้องด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ สวยมากเลยน้องเป็นตัวผู้ หน้าตาเบลมาก ดูหน้าน้อง น้องเป็นตัวผู้ น้องจะออกคล้ายๆสีบูบูดำๆมาจ้ะ อันนี้ก็ตัวเมียจ้ะ อันนี้ก็ตัวผู้นะจ๊ะ สีสวยมาก อันนี้ตัวผู้นะจ๊ะ
Sorry ass D J.